เจริญธรรมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมภาคบ่ายของค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่ 20 นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม 2566 ค่ะ กิจกรรมตอนนี้นะคะ เรามาพบท่านสมณะสิกขมาศกลุ่มย่อยกัน เดี๋ยววันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวโอจะพาไปทัวร์แต่ละกลุ่มสำหรับพี่น้องที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนะคะ ว่าแต่ละกลุ่มมีอะไรกันบ้าง แต่วันนี้โอก็ตั้งความท้าทายให้กับตัวเองนะคะ ว่าจะเข้าไปแค่กลุ่มละประมาณไม่เกิน 2 นาทีนะคะ ดูซิว่าจะทำได้ไหม เพราะว่าพี่น้องที่มาดูตามหลังจะได้ไม่นานเกินไปนะคะ จะได้เลือกดูว่าเอ๊ะสนใจกลุ่มไหน แล้วก็อยากจะติดตามกลุ่มไหน ถ้าสนใจจะฟังต่อให้เป็นเวอร์ชั่นเต็มๆนะคะ ก็สามารถไปติดตามใน YouTube ค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์กันสั้นๆ แต่ละกลุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สักกลุ่มละ 1-2 นาทีเท่านั้น ดูซิจะทำได้ไหมวันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ
ไอ้คนที่ว่าประกอบมิจฉาชีพนะเขามีสติเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นมิจฉาสติ นะ แต่ถ้าคนมีสติที่เป็นสัมมาสตินะเป็นสัมมาสติของพระอริยะนะก็จะต้องเป็นผู้ที่ว่าไม่ประกอบมิจฉาชีพไงใช่ไหม คิดดีพูดดีทำดีใช่ไหมอาชีพก็ทำแต่สัมมาอาชีพใช่ไหมเข้าหลักมรรคองค์แปดเป๊ะเลยนะทุกเรื่องเลยนะสัมมาอาชีพแล้วก็สัมมาสติหมายว่ามีสติตื่นรู้อยู่รู้ตัวอยู่ทั่วพร้อมเลยใช่ไหมเพราะอะไรเพราะโอ้นะ ตื่นรู้ตัวทั่วพร้อมทั้งอาชีพก็บริสุทธิ์ใช่ไหม ศีลก็บริสุทธิ์ความคิดเห็นก็บริสุทธิ์ใช่ไหม พูดจาก็บริสุทธิ์เพราะอะไรเพราะไม่พูดจาส่อเสียดเพ้อเจ้อนินทาว่าร้ายใครไงใช่ไหม นะนี่เรียกว่าแม้แต่อาชีพนะก็เป็นสัมมาอาชีพใช่ไหมเพราะไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ไม่ผิดศีลแต่ละข้อเลยเห็นไหมนี่ก็เรียกว่าเป็นสัมมาอาชีพสัมมาสติสัมมาสมาธิ นะข้อสุดท้ายนะก็เรียกว่าเข้า
ยุคนี้ก็นะ โอ้วันนี้เรื่องอาจินไตยเยอะนะพี่โอ๊ตขอโซโล่เดี่ยวก่อนนะ
ตัดเลยค่ะท่านวันนี้โอก็มาแค่แว็บเดียวค่ะเดี๋ยวก็
อ่า
ค่ะ
สาธุ
กราบนิมนต์ค่ะ
แล้วจิบน้ำก่อนดีกว่า
วันนี้ท่านเข้ามาได้ก็ดีใจค่ะ ไม่ติดลมฟ้าอากาศ
ก็สะดวกเข้ามาได้นะแต่ว่า ไม่ได้บันทึกให้ก็ได้ ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่า
มีพี่ต่ายช่วยบันทึกอยู่ค่ะท่านตอนนี้
อ๋อดีนะ
ค่ะ
พูดต่อนะเมื่อกี้กำลังพูดถึงว่า ความรอดปลอดภัยของคนไทย ไม่ใช่แค่ในอดีตเมื่อสมัยสุโขทัยอยุธยาเท่านั้น สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นมาจนถึงตอนปัจจุบันนี้ก็ตาม ก็หลายเรื่องก็รอดเพราะในหลวง ไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่9ก็ตาม หรือรัชกาลที่10ก็ตาม เห็นไหมช่วงสถานการณ์โควิด ต้องยกย่องลุงตู่ด้วย เพราะลุงตู่เอาอยู่ไง <laughs> ดีระดับโลกนะดีระดับโลก ทั่วโลกยกย่องนะ โอ้ที่ลุงตู่ พา เมืองไทยพ้นจากวิกฤตโควิดมาคนติดเชื้อน้อยกว่า หลายๆประเทศพูดง่ายๆน้อยกว่า จีนหรืออเมริกาหรือญี่ปุ่น ไทยเนี่ยโอ้แค่เท่าไหร่ นะ น้อยนะพูดนะ หลักแสนมั้งใช่ไหม นะไอ้ตายจำไม่ได้แต่มันน้อยพูดง่ายๆที่อื่นก็ตายเป็นเบื่อ แต่ไทยนี่รอดต้องฝีมือลุงตู่ แต่เบื้องหลังลุงตู่ก็ที่รู้กัน นะเครื่องตรวจโรคที่ทันสมัยก็มาจาก พ <laughs> ระองค์ท่านนั่นแหละนะ เรียกว่า
หัวใจของการปฏิบัติธรรมเนี่ยสินพุทธพอรู้ไหม อะไรคือหัวใจของการปฏิบัติธรรม
วิมุตติครับ
ปฏิบัติเอาปฏิบัติวิมุตติมันเป็นผล
ปัด ผลครับ
ใจปฏิบัติธรรมคือหนึ่ง ต้องอ่านใจตัวเองให้ออก นะ
อ๋อ
รู้ว่าขณะนี้มันเกิดกามเกิดพยาบาท นะมันดูดมันผลักอะไรไหม นี่คือหัวใจของการปฏิบัติธรรม
อืม เวทนาอ่านเวทนา
อ่านตัวเองอ่านจิตอ่านอารมณ์ตัวเองให้ออก นะ
ครับ
เมื่ออ่านออกแล้วก็ต้องหาทางขจัดมันให้ราบคาบ ให้หมดไปได้ด้วยหลักการที่สั้นที่สุดสำคัญที่สุดจะทำยังไง นะหมวดธรรมมีเยอะแยะ ทำไม อาตมาเคยคิดเหมือนกันนะสินพุทธ อาตมาเคยคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอาตมาต้องมาทุ่มเท ให้กับธรรมะทั้งชีวิตมันดีอะไร นะมันดีอะไรหนักหนา เนาะ โอ้โห40 กว่าปีแล้วอยู่กับธรรมะมาเนี่ย ตั้งแต่ลาออกจากทางโลก จากการเรียนการศึกษา อาชีพอะไรต่างๆ ทำไมมาต้องมาทุ่มเทกับธรรมะตลอดชีวิต มาคิดทบทวนดูนะ มาได้คำตอบว่าอะไรรู้ไหม การที่มาทุ่มเทกับธรรมะ นะเพราะอะไรไหมเพราะเราโง่มาทั้งชีวิตเลย จริงๆถูกหลอกมาทั้งชีวิตเลยสินพุทธว่าไหม
ลิงลมอมข้าวพอง
สินพุทธก็อย่าให้มันหลอกนานนะ <laughs> นะ
ผมนานกับท่านแน่นอนเลย <laughs> ผมนานกับท่านแน่นอน
ให้พ้นมันให้มันพ้นสักเร็วๆหน่อยเดี๋ยว มันจะตายซะก่อนนะ เพราะธรรมะเนี่ยมันทำให้เราฉลาดขึ้น พ้นจากการถูกหลอก
ที่จะเป็นรูปราคะที่มันเจริญทางมโนเข้ามาเยี่ยม
กราบนมัส
ที่เป็นรูป
การ
เนาะ ที่เป็นรูปที่อยู่ในจิตเราแต่ไม่ออกไปอาละวาดหรอกนะมันชัดเจนเลยว่ามันยังมีอยู่อะไรอยู่ในจิตเราเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆจนเป็นอรูปราคะ ที่มันเหลือน้อยละเนาะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างหรือมันมีแต่ว่ามันก็จับมันไม่กระจิตมันเป็นอรูปแล้วไง เนาะ สุดท้ายก็ยังมี อะไรอ่ะ มีวิจิกิจฉา ใช่ไหม แล้วก็มี ประมาท แล้วก็สุดท้ายคืออวิชชา นะที่สกทาที่อนาคามีต้องล้างตัวนี้นะคุณทำตัวนี้ไปพระอนาคามีพอใจแน่เมื่อจบแล้วก็อเสขศีล เลิกกันเนาะ อันนี้ถามว่าที่คุณทำทั้งหลายเนี่ยมัน คุณต้องสละหมดทั้งหมดเลยนะ ที่คุณจะเอาอะไรเหลือไว้ในจิตนะ แล้วก็นอกจากสละตรงนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นข้าวของสิ่งของใดๆที่คุณสละได้คนอื่นก็ได้ไปไงมันเป็นประโยชน์ท่านไหมล่ะ มันก็เป็นในอ้าวเจริญธรรมมันก็เป็นในเวลาเดียว
นะแต่ อาตมาเนี่ยกลัวหิวนะกลัวไม่พอนะแต่นี่ พอพ่อท่านบอกว่า กิเลสมันกินข้าวเนี่ยเรามานั่งทบทวนเอ๊ะ คำนี้เนี่ยมันต้องมีความหมายแฝงเนาะ ก็มาทบทวนอ๋อเวลาเราฟุ้งไปในเรื่องนั้นในขณะที่เราไม่อยู่กับปัจจุบันนะเราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเราไปฟุ้งเรื่องนั้นความคิดเราฟุ้งซ่านไปเรื่องโน้นเรื่องนี้เนี่ยโอ้มันกินพลังงานร่างกายมันกินพลังงาน มันเลยทำให้ เราเนี่ยต้องจ่ายพลังงานเยอะยิ่งพลังงานความกลัวหิวกลัวไม่มีอะไรเงี้ย ยิ่งเวลาอาหารเลื่อนมาข้างหน้าแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะโอ้โห คอยาวยังก็ห่านเลยนะหรือไม่ก็ยีราฟเลยนะโอ้โห ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเราแล้วใกล้ถึงเราแล้วอ้าวหมดอ้าว กิเลสเกิดอีกแล้วใช่ไหมโอ้โหทำไมนะวิบากเราไปทำอะไรมาเนี่ย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นกิเลสมันกินข้าวตลอดเลยนะ
ทำให้เราควบคุมได้ดีขึ้น แต่ถ้าเราปล่อยให้มันทำฟุ้งไปเรื่อยไปเรื่อยแม้แต่ปัจจุบันเขาก็ไม่ปัจจุบันก็จะไม่รู้ ทำแบบ ทำสักแต่ว่าทำอ่ะแต่ใจเราไปอีกเรื่องไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราพยายามดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้มีสติกับปัจจุบันเรากำลังทำอะไร ให้ถ้าอย่างนี้เราจะต้องเสริมว่าต้องมีชาคิยานุโยคะชาคิยานี่คือตื่นรู้ตัวเราตัวเอง ตื่นรู้ในสิ่งที่เราทำอยู่ แต่ถ้าเราไม่ตื่นรู้เนี่ยมันก็ไปตาม ของมันอ่ะ ความฟุ้งความอะไรมันก็ไป บางทีก็เพลินไปกับมันเลยนะ เพลินไปกับความฟุ้ง อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรากำกับอยู่กับปัจจุบัน เราทำอะไรให้มีสติ รู้ว่าเรากำลังทำอันนี้นะเรากำลังทำอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันต้องฝึกจากพื้นฐานนี้ไปเรื่อยๆไงการเดินกันนั้นเรากำหนดสติ นะอย่างที่เขา ฝึกกันนะ ซ้ายหนอ
พ่อบ้านก็น้อยลงค่ะท่าน
อ๋อ
แต่ก็มีนะคะ
มีความสุขมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะจริงเนี่ย
ค่ะเพราะแต่ก่อนเราเห็นบางทีเขามีอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจผิดเราชอบเถียงเขาว่าเอ้ยแบบเนี้ยทำไมเธอไม่ทำ
มีความสุข
เป็นอย่างเงี้ยแล้วพอตอนหลังมาฟังทำพ่อท่านเมื่อวานซืนเนี้ยค่ะพ่อท่านบอกว่าบางเรื่องเนี่ย เหมือนกับเขาเป็นอุตุแล้วอ่ะเขาไม่โกรธอะดีแล้วแต่เรามีความรู้สึกว่าเขาต้องโกรธเอ้ยต้องมีปฏิกิริยาสักนิดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาฟังมันกลายเป็นว่าพอฟังทำวันนั้นเสร็จอ่ะ
เออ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 
เราชั่วเองอะท่านไม่ใช่เขา เราก็เลยว่ามันค่อยๆปรับไปทีละนิดนะคะท่าน
เออ อืม
ของโยมก็มีประมาณนี้ค่ะ
โอเค ดีดีตอนนี้เสียงชัดเจนใช้ได้แล้วไม่กุกกัก
ค่ะ
น้องโอคุยอะไรไหม
ไม่มีอะไรค่ะมาเยี่ยมเยียนเฉยๆค่ะเมื่อ
นะ
จ้า
วาน
นะ
จ้า
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกไปแล้วค่ะ
อ่า
จ้าถ่ายรูป
ความเรียบร้อย
มาสังเกตการณ์
ถึงคิวอันนั้นท่านต้องพูดกับน้องๆเขาก่อนเดี๋ยวอันนี้ค่อยพูดเนาะ
กลับนิมนต์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
อาน้ำดินล่ะคะอาน้ำลินมีอะไรให้
เออนั่นแหละ
พูดให้หมดก่อนใช่ไหม
พวกเราฟังไหมคะ
พูดเลย
ค่ะ
ไม่เห็นก็อาน้ำดินเห็นคุณเล็กคุณบุ๋มเนี่ยนะคือคู่สามีภรรยา ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันเนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกัน คุยกันเนี่ยมันจะรู้เรื่อง
อืม อืม
บ้านมันจะไม่มีปัญหา
อืม
มันจะไม่มีจานบินตะหลิวบินอะไรบินทั้งหลายนะคือมันจะเป็นครอบครัวที่แลมีความสุขผาสุกขึ้น คือจะเล่าถึงน้องกนกออนนะกนกออนที่มาเข้าค่ายเราเนี่ย
ค่ะ
สามีเขาไล่ออกจากบ้านอันนี้คุยเบาๆนะ
อ่ะ
ใช่ใช่ เพราะว่าน้องออนเนี่ยเขาเคร่งไงเขามาแล้วใจเขาฟังแล้วเขารู้สึกว่าเขามีปิติเขาได้อะเขาได้ธรรมะแล้วเขามีรู้สึกว่าเขาขวนขวายที่จะมาทางเราอะนะทางอโศกอะไรเงี้ยตอนนี้สามีเขาเนี่ย มันคนละทิศเลยไงมันคนละทิศคนละทาง
อ๋อ
หนึ่งที่ตะวันงายสองก็ไม่มีโรงรถ ก็ต้องจอดรถแล้วเวลาเขาจะกลับรถเขาก็จะเราก็เสียวกลัวรถจะคือมีความรู้สึกว่าหวงแหนรถ
อ๋อ
ก็เลยบอกตัดใจ
อ้าวก็ไม่ใช้
ค่ะ
ขณะใช้อยู่อืม
ค่ะใช่ก็เลย ขายดีกว่า
อืม
เลยบอกอาขวัญอาแสงขวัญเนี่ยช่วยอาแสงขวัญก็ช่วยลงเฟซลงอะไรขายก็ขายไปเลยค่ะขายแล้วตัดใจเลยไม่เอา
สำเร็จไหม ขายสำเร็จไหม
ขายเลยไม่ สำเร็จค่ะขายไปแล้ว
ขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะ พอดีเสียงไม่ได้ยินเดี๋ยวไปทำใหม่นะคะแป๊บนึง
เหรอคะ ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงค่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะไปให้เขาทำเสียงให้
ค่ะ
ค่ะ
เสียงไม่ได้ยินค่ะ
อ๋อค่ะ อ่าได้ได้
เดี๋ยวให้เขาทำเสียงให้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สาธุ
ค่ะ
อืมค่ะ
น้องโอ กำลังพูดถึงเรื่องการขายรถ
อ่าสวัสดีน้องเอ๋
ก็เลยไม่
<laughs>
เลยค่ะ
เสียดายก็ขายแล้วก็แล้วก็เลยไม่รู้สึกเสียดายเลยค่ะท่าน ขายแล้วปัจจุบันนี้ลูกสาวบอกว่าเนี่ยถ้าแม่ยังมีรถอยู่นะแม่ก็จะได้ขับมาหาหนูได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ความรู้สึกว่า ถ้าแม่มีรถแม่ก็บอกอยากขับไปแล้วนั่งรถเมล์ไปดีกว่านั่งรถเบอร์60ไปเนี่ยมันง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
ไม่ต้องขับเองอะไรความรู้สึกเรานะคะก็ไม่อยากมีรถ
เอ๊ะชัก เห็นประโยชน์ของการที่ไม่ต้องเป็นเจ้าของรถแล้วสิเนาะ
ใช่ใช่ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันชนเราหรือเปล่านั่นรถจอดไว้เนี่ยเขากลับรถอยู่หน้าตะวันงายเนี่ยเขาชนรถเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกเป็นห่วงแล้วมันจะเจ็บแทนนะคะท่านแต่พอเราขายไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปห่วงอะไรอีกแล้วค่ะไม่ต้องไป
ความไม่เป็นเจ้าของ อ่า เออ
คอยเอาไปล้างรถไปต่อทะเบียนรถไปเช็คน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยไม่ต้องไปพะวงเลยค่ะ
ไกลเนาะ
ค่ะ แต่ก็ไปได้แค่นครปฐมกรุงเทพยังขี้เกียจเข้าไปค่ะ
แต่ ใช่ใช่ใช่ ถ้าราชบุรีนี่ถ้าเป็นอำเภอเมืองก็ไกลออกไปหน่อย โอ้
ค่ะของอยู่อำเภอเมืองด้วย
อืม แต่ถ้าราชบุรี อยู่แค่บางแพเนี่ยก็จะใกล้นครปฐมมาก
ใช่ค่ะบางแพโพธารามพวกนี้บ้านโป่งอะไรพวกนี้ก็ใกล้ค่ะ
อ่า อ่าบ้านโป่งโพธารามบางแพอะไรเนี่ย
อืม
เพราะว่าตอนเด็กสิกมาศไปอยู่บ่อยเด็กๆบางแพ เพราะญาติผู้ใหญ่อยู่ทางบางอยู่ที่บางแพ อ้าว โยมตอนนี้ บ้านเมืองกำลัง วุ่นวายในเรื่องการเมืองนะ แต่พ่อครูท่านก็เหมือนกับว่าปูทางไว้ให้เราเข้าใจในเรื่องการเมืองซะแล้ว เราก็เลยอยู่ได้อย่างมีความสุขเพราะนั้นเนี่ย ใครที่ มีชีวิตอยู่ในช่วงนี้ได้มีโอกาสเห็นความวุ่นวายของสังคมของมนุษยชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยความคิดความเห็นอะไรเนี่ยแตกแยกกันไปแต่ว่าพ่อครูเนี่ยได้มาพาให้พวกเราเนี่ย มั่นคงในเรื่องการรักษาศีลและในเรื่องการทำอาหารเพราะนั้นเนี่ยบ้านใครๆที่มีที่ทางนิดๆหน่อยๆก็พยายามสั่งสมจิต พยายามสั่งสมวิญญาณในการที่รัก การปลูกพืชปลูกผักในการสร้างอาหารก็คงจะดีนะ ว่าอย่างของคุณสมยศนี่คิดว่าอยู่ทางจังหวัดระยองหรือเปล่า
ใช่ครับ
คุณสมยศ
ใช่ครับใช่ครับ
ฮะ ใช่นะ
ครับ
เออนั่นน่ะสิคุณสมยศเคยเจอกันครั้งหนึ่ง ว่าเข้าใจว่าคุณสมยศทำเกษตรใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ เออนั่นแหละสิอยู่จังหวัดระยอง ส่วน
ตอนเนี้ย ฝนหน้าฝนแล้วของคุณสมยศนี่ทำพืชอะไร ปลูกพืชอะไร
ผมไม่ได้สนใจปลูก
ที่แล้วเนี่ย ไอ้ผู้ครองรักนี่ก็อัดก่อนเลยนะแหมผู้ครองรักเนี่ยถ้าเรา คือเราไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลอะไรต่ออะไรหรอกแต่ว่าเรามีความรักและเราก็ เป็นความรักที่ว่า เทิดทูนเนี่ยเทิดทูนความรักเอาไว้นะไม่ได้เทิดทูนไอ้ตัวบุคคลอะไรต่ออะไรเขาหรอกประมาณอย่างนั้น หมอพระรักพูดดีคุณธรรมาพูดอย่างหมอพระรักไม่ได้หรอก <laughs> พูดไม่เป็น จะพูดเป็นเหมือนกันนะแต่พูดไม่เพราะอย่างเขาอะนะ <laughs> ถ้าไปฟังไอ้ อะไรนะ ขวางโลกไขโลกุตระรายการนั้นนะ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมามั้งอาทิตย์ก่อนผู้ครองรักแต่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ ผู้แพ้ นักธรรมดวงใจกระไรหนอบาปเนี่ยนะ ถ้าเกิดเศร้าๆนักโยมก็ร้องเพลงนี้แหละเนี่ยแพ้ก็แพ้ชะตาสามเนี่ยนะ แล้วก็ แต่โยมชอบสวดมนต์ไหม
ชอบค่ะ
ถ้าชอบสวดมนต์ก็สวดมนต์ก็ได้ทำสวนไปสวดมนต์ไปอ่ะเนาะให้คนเขาได้ยินบ้างก็ได้มีปัญหาหรอกสวดมนต์เอ่ยร้องเพลงเอ่ยอะไรเงี้ยสวดดังๆได้ร้องดังๆได้
จ้า
อะค่ะแล้วก็ต้องผ่าตัดก็เลยยกให้เป็นลูกบุญธรรมของพี่สาวอ๋ออีกนิดนึงค่ะท่านก่อนที่เอจะละเนื้อสัตว์นะคะปรากฏว่าเนื้องอกมันเกิดขึ้นอีกค่ะ
ค่ะค่ะอืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เนื้องอกมันเกิดขึ้นอีกก็เลยเออไหนๆเราก็มีโรคอย่างอื่นแล้วก็หยุดมันไปเลยก็ตอนนี้มันก็ยังคงที่อยู่เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม ตรง ได้เลิกเนื้อสัตว์ ปี62นะคะ
ค่ะ
อืม
1 ตุลาปี6 1 สิงหาปี62ค่ะ
โหจำแม่นเลย1 สิงหา
ค่ะมันมีวีรกรรมไม่จำอะค่ะท่าน
โอเค โอเคฟังแล้วโอเคค่ะอนุญาตให้ดูแลพ่อแม่นะคะ
กลับสาธุค่ะ
ให้อยู่กับพ่อแม่ ให้อยู่กับพ่อแม่ไปก่อนเพราะฟังแล้วมันไม่มีใครที่จะเป็นเพื่อนท่านดูแลนะทั้งพ่อทั้งแม่แต่ดีนะที่เป็นอสมจะได้ ก็โมทนาด้วยที่ช่วยพ่อทันรู้ว่าอาการแบบนี้คือสโตรกก็เลยพาพ่อไปทันนะส่วนคุณแม่เข่าเสื่อมนี่ก็ให้บริหารขาหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ที่วิธีการยก
ค่ะ
ขาขึ้นมาแล้วนับค้างไว้แล้วก็ลงค่ะจะช่วยให้เข่ามีกล้ามเนื้อพยุงได้จะได้เข่าได้แข็งแรง
ค่ะ
โมทนาด้วยนะคะที่ดูแลพ่อแม่
ค่ะกลับขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
สาธุนะคะท่านต่อไปคุณแพงค่าค่ะ เชิญค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
หนึ่งอะค่ะ ตอนใส่บาตรท่านไม่ทักโยมนะท่านก็มองหน้าโยมก็อมยิ้มก็นมัสการค่ะอะไรท่านก็มองซึ่งเมื่อก่อนในเวลาเห็นเราเนี่ยท่านก็จะบอกว่าโอ้ยโยมเชอรี่โน่นนี่นั่นนู่นนู่นนู่นอะไรวันนี้ท่านก็อมยิ้มแล้วก็มองหน้าแล้วก็นมัสการค่ะท่านอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บพอเขาจะทำถวายพญานาคอะโยมก็บอกมาดว่า มาดตัวใครตัวเผือกเดี๋ยววิ่งขึ้นรถก่อนแล้วเราจะออกก่อนเลยชิ่งลงทีละคนทีละคนคือแบบอยู่ไม่ได้แล้วคือตั้งแต่8 โมงจนถึง2 โมงนะคะท่าน มันก็เลยเป็นอะไรที่เชื่อมร้อยวิญญาณเพราะว่าพี่คนที่ขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจะเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นตากล้องของวัดนะคะเป็นเหมือนกับ ตำแหน่งที่เราทำเมื่อก่อนนะคะท่าน
อืม
เหมือนกับเป็นมัคคทายกเป็นคณะกรรมการในวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราเห็นว่าตัวเราช่างโชคดีนะคะ
อืม อืม
ที่เราถอยออกมาจากวัดปีนี้เป็นปีที่5ที่โยมถอยออกมาเต็มๆที่ไม่ได้เป็นคณะกรรมการแต่ยังอุปถัมภ์วัดอยู่ในบางส่วนที่ทำได้นะคะ
อืม
แต่เมื่อก่อนเราหนึ่งในนั้นอ่ะ ท่านเจ้าอาวาสก็จะโทรมาโยมเฉลี่ยอาตมาจะไปบันนิ่งอาตมาจะไปโน่นคือเราหมดเลยอะค่ะ
อืม
เมื่อก่อนที่โยมคือโยมนี่เวลาไปวัดไหนนี่เจ้าอาวาสจะต้องเอากาวตาช้างแปะไว้อะค่ะ
อืม
มีเวลามีเงินมีรถนะคะ <laughs> คือมีครบทุกอย่างที่พระต้องการค่ะเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เราถอยออกมาได้เต็มตัวแต่เราแค่จะไปแจกน้ำนะคะไปเหมือนกับไปตามหาพี่น้องเราที่เชื่อมร้อยวิญญาณนะคะก็ต้องไปตรงนั้นเอาน้องๆไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แต่เรื่องพ่อบ้านโยมเป็นหนึ่งในล้านที่ถือว่า โชคดีมากมีวันนี้ได้เพราะพ่อบ้านนะคะท่านโยมเนี่ยเล่นขี้อยู่ใน
ค่ะพี่น้องเราพาไปชมกันแต่ละกลุ่มมาแล้วนะคะ จะได้ทราบเรื่องราวคร่าวๆนะคะ ว่าแต่ละกลุ่มพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามคลิปเต็มกันที่ YouTube ค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ค่ะ ตอนนี้ก็วันนี้โอพาไปแบบสั้นๆเลยนะคะ เพราะว่ากลัวพี่น้องจะยาวเกินไปเดี๋ยวค่อยมาติดตามคลิปเต็มกัน ตอนนี้ก็รอพี่น้องออกมาจากกลุ่มย่อยนะคะ มารวมที่กลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ แล้วก็เดี๋ยวรอรับโอวาทปิดท้ายรายการจากท่านสมณะกันค่ะ เอาละตอนนี้นะคะ เราปิดกลุ่มแล้ว เดี๋ยวรอพี่น้องทยอยจากกลุ่มย่อยมาอยู่กลุ่มใหญ่นะคะ เจริญธรรมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหญ่
เจริญธรรมค่ะ
บ้านเล็กบ้านน้อยมา
หลุดมาแล้วออกมาแล้ว
เจริญธรรมค่ะ
จะยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านกลับมาสู่บ้านใหญ่นะคะ เหลืออีก10 วินาที เดี๋ยวรอพี่น้องหลุดออกมาพร้อมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังโอวาทปิดท้ายรายการจากท่านสมณะกัน วันนี้ก็คงจะเหมือนเดิมแต่ละกลุ่มคุยกันโอ้โหเข้าไปดู เดี๋ยวต้องมาติดตามฟังให้ได้เลย เพราะว่าน่าสนใจมากไก่จามซะแล้ว โอเค ระเบิดแล้วกลุ่มระเบิดแล้วนะคะตอนนี้มีสมาชิก เมื่อกี้ดูอยู่68 67ท่าน หลุดมาแล้วตอนนี้เหลือ63นะคะเดี๋ยวนะหมดหรือยังเอ่ย
ไม่ไปห้องเราเลย
เจริญธรรมกราบนมัสการท่านสมณะท่านสิกขามาทุกรูปค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะ
มาห้องใหญ่แล้ว
คะ
ที่ประคำค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มใหญ่นะคะตอนนี้
น่าเรียกใครค่ะ
หลุดออกมาจากกลุ่มย่อยแล้วยังไม่หมด
การท่าน นะประมาทเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่าน
มีมา
มาแล้วโอ้
ค่ะ
ตอนนี้65ท่านนะคะหลุดออกมาจากกลุ่มย่อยแล้วน่าจะหมดแล้วนะคะโอเคพี่น้องคงจะได้ประโยชน์เช่นเคยนะคะแล้วก็อย่าลืมถ้าเกิดว่าใครที่พอมีเวลาเราสามารถไปติดตามฟังรีรันย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube ช่องค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์นะคะเราก็จะมีให้ติดตามสำหรับผู้ที่สนใจกลุ่มอื่นๆที่เราไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะกับท่านสมณะท่านสิกขามาทุกรูปเลยเราจะมีแต่ละกลุ่มบันทึกไว้นะคะขอบพระคุณผู้บันทึกทั้งหลายนะคะที่ทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพราะว่าถ้าไม่มีผู้บันทึกเราก็จะไม่มีธรรมะดีๆไปเผยแพร่ให้พี่น้องนะคะโอเค
เสียดายคุณจุ๋มไม่ได้ช่วยบันทึกค่ะน้องโอ
ค่ะได้ครบกลุ่มพอดีวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านแล้วก็
ค่ะ
จะก่อนปิดท้ายรายการเช่นเดิมนะคะวัฒนธรรมของเราเราขออนุญาตกราบนิมนต์ท่านเสียงศีลให้โอวาทปิดท้ายรายการสัก2 นาทีค่ะท่านกราบนิมนต์ค่ะ ยังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะท่าน ยังไม่ได้เปิดไมค์ค่ะท่านเสียงศีล ยังไม่ได้ยินเสียงค่ะ กราบรบกวนท่านจิ้มเปิดไมค์นิดนึงค่ะ หน้าจอมันจะมีปุ่มไมค์ ยังไม่มาค่ะ เดี๋ยวโอ ask to unmute ท่านกดหน้าจอได้เลยนะคะมันจะมีขึ้นถามว่าให้เปิดไมค์ไหม มีไหมคะ
อากนกรทำอะไรครับ <laughs> ถั่วงอกเหรอ
สงสัยเดี๋ยวนะ
อยู่ปฐมอโศกค่ะ อยู่ช่วยงานร้านมังสวิรัติ
ขึ้นแล้วนะ
ได้แล้วค่ะท่านกราบนิมนต์ค่ะท่านช่วยให้โอวาทปิดท้ายรายการกับพี่น้องเราค่ะ
โอวาทสุดท้ายนะ อาตมาอยากให้โอวาทอย่างนี้นะว่า คนเราเนี่ยถ้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ มันจะทำให้เรารู้จักคิด ความคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากนะ จะสุขจะทุกข์ อยู่ที่วิธีคิด นะ ถ้าคิดดี นะทุกข์ก็จะน้อยลง นะถ้าคิดไม่ดีทุกข์ก็จะมากขึ้น นั้นต้องรู้จักวิธีคิด ถ้ามันทุกข์มากๆอ่ะว่างๆลองไปโรงพยาบาลดูสินะเห็นโอ้โหคนทุกข์มากมายก่ายกองยิ่งกว่าเรา เราสบายแค่นี้ยังไม่พอใจ นะหรือไม่ลองไปเยี่ยมคนที่เขาต้องขังในคุกอ่ะ นะว่าเราไม่มีอิสระ ไปดูคนในคุกที่เขามีอิสระไหม นะ เนี่ยมันต้องรู้จักคิดให้เป็นคนที่แย่กับเรา ถ้ามองต่ำเราเหลือแต่ถ้ามองเหนือเราอาจจะขาด นะเพราะนั้นสุดท้ายโอวาทวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะอ้าวก็ขอเจริญธรรมพวกเราทุกๆคน
กราบขอบพระคุณท่านค่ะ
ขอบคุณท่าน
ขอบคุณ
สมณะ
ทุกสมณะทุกรูปค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ
กันตอนเย็นค่ะ
เดี๋ยวเจอกันในการภาคค่ำนะคะ 6 โมงเย็นนะคะ3รายการสุดท้าย
เนคขมมะค่ะเนคขมมะ
ได้วันนี้พี่กรณ์เป็นพิธีกรด้วยอย่าลืมมาติดตามนะ
ตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่บ๊ายบายนะคะ
คอยดูซิว่าสนุกขนาดไหน